ก็ได้บังเกิดเป็นต้นไม้ขึ้น พระศิวะจึงได้อำนวยพรให้กับต้นไม้ที่กำเนิดนั้น โดยให้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล และตั้งชื่อให้ว่าต้นรุทรักษะและอำนวยพรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับหรือสวมใส่ด้วยความเคารพรักและสวดบูชาอยู่เป็นนิจ คุณสมบัติของเม็ดรุทรักษะหรือน้ำตาพระศิวะถือเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องรางมหานิยมที่เข้มขลังขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิตเรียกสิ่งมหามงคลให้เข้ามาสู่ชีวิตนำไปร้อยใส่สร้อยคอหรือสร้อยข้อมือหรือใส่สร้อยประคำสวดมนต์สวมใส่เมล็ดน้ำตาพระศิวะกันได้ทุกเพศทุกวัย พระยมราชได้มีบัญชาต่อบริวารทูตของพระองค์ว่า มนุษย์ผู้ใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะแม้เพียงเมล็ดเดียวไว้บนศีรษะแล้วมีการเขียนตรีปุณธรไว้บนหน้าผากและมีการท่องสวดมนต์5 พยางค์แล้วจะต้องทำความเคารพต่อเขาทันที เขาเหล่านี้เป็นบริวารแห่งพระศิวะเทพไม่จับกุมหรือทรมานแต่อย่างใดตราบนานเท่านานที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะมนุษย์ผู้นั้นจะมีจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่โปรดปรานแห่งเทพเจ้าทั้ง5พระองค์และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งมวลด้วย บุคคลใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะเป็นที่เมตตาของพระศิวะเทพชีวิตจะบังเกิดความผาสุกร่ำรวยเป็นอิสระจากบาปทั้งปวง และคนผู้ได้สวดมนต์5 พยางค์ด้วยแล้วนับว่าได้ปฏิบัติอย่างเสร็จสมบูรณ์แห่งโยคะและนับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง แต่วันนี้ข่าวดีสำหรับญาติธรรมแฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้ว เมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดียอาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียและพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบูชาเพียงเมล็ดละ 99 บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้นสนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะโทร 083 000 0833
Kanan चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन हंसासन गरुडासन वृषवाहन।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा।
ดร.มายประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TCC จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรักเพื่อความร่มเย็นสงบสันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรับฟรีพระคาถาชินบัญชรที่หมายเลข 083 000 0833 หรือที่ www.ch8tcc.com
ข่าวดีสำหรับแฟนคลับรายการของดร.ไมล์วันนี้เราให้ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อขนมลาดูได้จากรายการ As Seen on Tarot TV โดยอาจารย์ดร.ไมล์ขนมทุกกล่องทำสดใหม่เก็บรักษาได้ 5-10 วันในตู้เย็น โปรโมชั่นพิเศษวันนี้สั่งซื้อขนมลาดู1กล่องแถมเครื่องรางได้มิ่งมงคลสายสิญจน์7สีนำโชคที่ผ่านการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จากริมแม่น้ำคงคาประเทศอินเดียปลุกเสกจากกูรูผู้เรืองเวทไม่มีจำหน่ายแต่เราแถมให้เพื่อเป็นธรรมบรรณาการเฉพาะแฟนๆของรายการดร.ไมล์เท่านั้นขนมลาดูราคาเพียงกล่องละ348 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วทั่วประเทศสนใจสั่งซื้อขนมลาดูสื่อองค์พระพิฆเนศโทร 083 000 0833 ขนมลาดูของแท้ต้องมีกล่องสัญลักษณ์จากทางรายการและสติกเกอร์ทองคำ certification จากดร.ไมล์เท่านั้น
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, चोंदिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
โอมนมัสशिवाนมัสกา สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมรายการ As Seen on Tarot TV เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 7 วันนะครับ เราอยู่ที่หน้าจอทีวีผ่านดาวเทียม ภายใต้ คลื่นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ภายใต้ความถี่ KU band นะครับ ท่านที่ติดจาน KU band สามารถรับชม TCC TV พูดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านที่ไม่ได้ติดจานดาวเทียมก็สามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศ ภายใต้การจับมือร่วมกันระหว่าง TCC และ สมาคมเคเบิลแห่งประเทศไทย กระจายสัญญาณของ TCC 24 ชั่วโมงผ่านนะครับในเครือข่ายของเคเบิลในแต่ละจังหวัดแต่ละ ภาคส่วนของประเทศไทย ท่านจะอยู่เหนือใต้ออกตกกลางภาคอีสาน ภาคตะวันออก ก็สามารถรับชมรายการนี้ผ่านทางเคเบิลท้องถิ่นได้นะครับ ท่านที่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ สามารถเข้าไปชมผ่านทางเว็บไซต์ได้สดๆเลย เป็นแบบเรียลไทม์ www.ch8tcc.com ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รายการวาไรตี้ที่หลากหลาย ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นย่ำค่ำและก่อนเข้านอน นี่คือเรื่องราวของวาไรตี้ TCC นะครับ สุขภาพความงาม การบ้านการเมืองข่าวสาร